สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ เข้ามาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบๆ 10 โมงละนะครับนะ FC นะผมก็มัวแต่ล้างรถทำธุระทำอะไรเนาะก็เลยไม่ได้มาถ่ายตอนเช้าให้ชมนะครับ นะ ก็โยกหาที่หลบแดดนะ FC แดดส่องนะครับร้อน นะ หนังไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้ร่มไหมโอ้ตรงนี้ร่มด้วย เราอยู่ห่างรถเลยนะครับเนี่ย <laughs> นะ FC รอบนั้นที่ผมมาถ่ายเนาะตรงฝายน้ำล้นตรงนั้นนะครับ ก็ เมื่อกี้ไปดูก็น้ำเหลือน้ำไม่ล้นละนะ มีแค่ซึมๆนะครับ เพราะว่าฝนมันตกมาไม่แรงเนาะนะครับนะแถวนี้นะ ถ้าฝนตกแรงก็คงได้ล้นเยอะๆนะครับนะ แต่คิดว่าอีกไม่นานนะครับนะมันก็จะปลายปลายปีแล้วนะ ก็อยู่ช่วง กลางปีสุดท้ายนะครับ นี่ก็เดือน8จะเข้าเดือน9แล้วนะ ช่วงประมาณ เดือน9เดือน10เดือน11นะเต็มที่ต้นเดือน11ก็น่าจะ ฝนก็น่าจะสิ้นสุดนะครับนะช่วงนั้นแหละฝนจะแรงนะ นี่ผมก็ หายไข้นะแต่ไม่แพ้อากาศแทนนะครับ โอ้ไม่รู้จะดูแลสุขภาพไง FC เอ้ย ต้องกินแก้แพ้ดักไปตลอดเลยนะครับ ไม่งั้นไม่ไหวนะ นะก็ ช่วงนี้ผมก็ยัง ไม่ได้กลับมาทำคลิปเต็มตัวนะครับก็ ว่างๆก็ถ่ายให้ชมเนาะเมื่อวานก็ได้ถ่ายเจ้า Pro Eurotech MA 2005 นะครับก็ได้ทำการ ยกเก็บไปแล้วนะครับ ถ่ายเสร็จยกเก็บเลยนะ เพราะว่าผมคิดว่าเมื่อวานผมว่าเป็นวันสุดท้ายไงเกรงว่าวันนี้พรุ่งนี้นะ ผมอาจจะยุ่งๆนะอาจทำธุระเยอะก็เลยไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจเก็บแต่เมื่อวานนะครับ นี่วันนี้ผมก็ต้องไปธุระอีกนะ ไปธุระเสร็จก็กลับมาเต็มตัวนะ เพื่อที่จะเข้ากรุงเทพในวันพรุ่งนี้เนาะ วันมะรืนก็จะได้ไปสนามบินนะครับ นะ นะ FC นะครับนะตอนนี้ก็ บรรยากาศก็ บ่ายแปลกนะบางช่วงมันแดดบางช่วงมันครึ้มเนี่ยอย่างตรงเนี้ยครึ้ม FC ข้างหน้าไหมข้างหน้ามีแดด ตรงนี้ตรงนู้นก็มีแดดนะครับนะผมมองไกลๆเห็นอยู่นะ ไม่แดดมันไม่ทั่วนะ เหมือนฝนจะมาเลยนะเมื่อวานก็เหมือนจะมาแต่ไม่มานะครับเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะ งงกับฝนเหมือนกัน นะครับ ก็ทางจังหวัดผม ไม่ค่อยมีข่าวในกรมอุตุเท่าไหร่เนาะ รอบๆฉะเชิงเทรานี่คือฝนตกหนักนะครับ แต่ฉะเชิงเทราไม่มีเลยนะ <coughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ FC นะ ผมก็ได้มาอยู่ทางที่ฝนไม่หนักเนาะ แต่ผมก็ที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมเตรียมทางน้ำ ไหลอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่าก็โอเคนะ FC คิดเหมือนผมไหมนะ วันหนึ่งอะนะ ที่เขาบอกว่าโลกจะร้อนขึ้นนะน้ำจะท่วมโลกท่วมอะไรนะ ผมก็คิดซะว่าผมว่าเตรียมตัวไปมั่งนะครับ เห็นผมก็เห็นด้านหน้าตานี่มาก็ลือกันว่าอะไรนะ เห็นก็ว่านะกรุงเทพสมุทรปราการนะ <laughs> จะจมทะเลนะ <laughs> นะ ผมก็ไม่รู้หรอกมันจมหรือไม่จมนะ แต่จมเป็นทะเลนะผมไม่มั่นใจกรุงเทพมันจะจมได้ง่ายนะ ถ้าบอกว่าชลบุรีเนี่ยผมไม่เกี่ยงนะชลบุรีระยอง <laughs> นะเพราะว่า มันเป็นแหล่งนะเป็นแหล่งน้ำทะเลอยู่นะครับ <laughs> นะครับนะมันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ มันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะเพราะมันเป็นที่ลุ่มต่ำอะไรประมาณนี้นะ เพราะกรุงเทพ ที่ทางท่อระบายน้ำก็มีน้อยนะครับนะ ทางนี้ก็เป็นที่ลุ่มสูงเนาะ นี่บ้านผมนี่ถ้า บ้านผมท่วมหนักๆเข้าไปในบ้านเนี่ยคือไม่ต้องไปไหนนะนอนอยู่บ้านนะครับ เราก็ออกไปซื้อของไม่ได้ด้วยนะครับ <laughs> เพราะน้ำท่วมแล้วนะ นะถ้าบ้านผมถ้าน้ำท่วมเนี่ยนะ ที่อื่นเป็นทะเลหมดเลยนะผมบอกไว้แค่นี้นะ เพราะผมอยู่มาไม่เคยน้ำท่วมนะ เต็มที่มันก็โตท่วมตามน้ำฝนนะน้ำก็หายไปนะ ผมมองคิดว่าสมัยก่อนนะฝนตกแรงกว่าเยอะนะครับ น้ำเข้าบ้านน้ำเข้าบ้านจนผมทำรั้วบ้านแล้วเนี่ย น้ำผมทำน้ำไหลออกไปข้างนอก ข้างนอกมันก็ดันย้อนกลับมาบ้านผมนะ อย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะปีนี้ยังนะก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะแต่พอดูในกรมอุตุเขาก็ว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปฝนจะแรงขึ้นนะยิ่งกันยาตุลานะต้นพฤศจิกาฝนจะแรงนะครับ แต่ช่วงพฤศจิกา ช่วงกลางๆเดือนพฤศจิกาแล้วเปล่านะส่งท้ายนะ มันก็จะหมดฝนละนะครับ นะ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับนะ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาถ่ายให้ชมใหม่นะ ถ้าไม่แน่ถ้าผมถ่ายคลิปอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะก็อาจจะถ่ายให้ FC ได้ชมเนาะ ก็ต้องดูว่ามันถ่ายได้หรือถ่ายไม่ได้นะครับ ถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนะ ครับ FC ผมก็คงต้องไปก่อนละนะครับนะก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ